สวัสดีครับพบกับช่างโอ๋ซ่อมคอมนะครับ วันนี้มีโน้ตบุ๊กเข้ามาซ่อมนะครับ เป็น Lenovo นะครับ จี สี่ หก ศูนย์ นะครับ อาการแจ้งมาว่าเปิดไม่ติดนะครับ เดี๋ยวจะมาลอง on ดูนะครับ อ่าจ่ายไฟเข้าไปแล้วนะครับ กระแส standby อ่านี่ผมกด on แล้วนะครับ อ๋อเปิดไม่ติดจริงๆนะครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เดี๋ยวแกะรอยบอร์ดออกมาก่อนนะครับ มาดูสภาพกันว่าเป็นเช่นไรนะครับผม อืมตอนนี้แกะ ฝาบนออกไปแล้วนะครับ เครื่อง สกปรกมากเลยครับคล้ายๆจะโดนน้ำด้วยนะครับ ดูนะครับ มีคราบเยอะมากเลย ทั้งบอร์ดนะครับ เดี๋ยวผมต้องเอาบอร์ดไปล้างก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยมานั่งเช็คต่อนะครับ สกปรกจริงๆครับ น่าจะเสียมานานแล้วนะครับ แล้วลูกค้าน่าจะเก็บเครื่องไว้ นานนะครับ ก่อนตัดสินใจเอามาซ่อมนะครับ มดน่าจะเอาเข้าไปทำรังหรือยังไงไม่รู้นะครับ เดี๋ยวไปล้างก่อนนะครับ อ่า ตอนนี้ล้างทำความสะอาดบอร์ดแล้วนะครับ ก็ สะอาดแล้วนะครับ เราจะมาลอง on กันดูนะครับ ว่าจะ on ได้ไหมนะครับ อ่าจ่ายไฟเข้านะครับ ผมกด on นะครับ อ่า on ได้แล้วนะครับ แต่ไม่รู้ว่าขึ้นภาพไหมนะครับ เดี๋ยวลองต่อจอดูนะครับ อ่าต่อจอแล้วนะครับ ลอง on กันดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ กด on อ่าขึ้นภาพแล้วนะครับ Lenovo จี สี่ หก ศูนย์ นะครับ มาการเปิดไม่ติดนะครับ บอร์ดสกปรกมากเลยนะครับ ก็ จับอาบน้ำนะครับ จับอาบน้ำแล้วก็ เป่าแห้งตากแดดนะครับ เดี๋ยวลองเทส ดูว่าอย่างอื่นใช้ได้ปกติหมดไหมนะครับ นอกจากขึ้นภาพแล้วจะ พวก Wi-Fi หรือว่า อุปกรณ์การเชื่อมต่ออย่างอื่นจะโอเคไหมนะครับ เพราะว่าที่ขา อี ซี เนี่ยยังมีคราบเยอะมากเลย เราอาจจะต้องไล่ ขา อี ซี ใหม่นะครับ เพราะว่ามันคราบเยอะ เดี๋ยวลองเช็คดู ตอนประกอบ Windows ครับ เราเจอกันอีกทีครับ อ่าตอนนี้ประกอบเครื่องไปแล้วนะครับ เราจะมาทดลองการใช้งานดูนะครับ ว่ามัน ใช้งานได้ไหมนะครับ อ่าแต่พอหลังจากประกอบไปแล้ว เปิดไม่ติดอีกแล้วครับ มันน่าจะมีอะไรเสียจากชุดที่เราประกอบเข้าไปนะครับ ต้องไล่ถอดออกทีละชิ้นดูนะครับ อ่า ผมได้ลองลอยคีย์บอร์ดออกนะครับ เพราะว่าคิดว่ามันโดนน้ำ ก็เลยลองลอยคีย์บอร์ดออกดูนะครับ แล้วมาลอง on กันดูนะครับ ว่ามันจะ on ได้ไหมนะครับ อ่าถอดคีย์บอร์ดออกแล้ว on ขึ้นภาพนะครับ ก็แสดงว่าเครื่องนี้คีย์บอร์ดมันน่าจะช็อตด้วยนะครับ เดี๋ยวหาคีย์บอร์ดใหม่ใส่แล้วก็ลอง test ดูใหม่ ลอง test Windows ดูนะครับว่าจะผ่านไหมนะครับ อีกนะครับเห็นไหมครับ เลขศูนย์กดค้างนะครับทั้งที่ไม่มีคีย์บอร์ดนะครับ เนี่ยนะครับเลขศูนย์กดค้าง น่าจะมีปัญหาที่ตัวเมนบอร์ดนะครับตรงตำแหน่ง อี ซี นะครับเดี๋ยวผมต้องได้แกะ ซ่อมตำแหน่ง อี ซี ก่อนนะครับเรามา test ดูว่ายังค้างเลขศูนย์อยู่ไหมนะครับ หลังจากเปิด test อยู่หลายหลายครั้งนะก็มีบางครั้งนะครับที่เลขศูนย์กดเองนะครับค้างค้างที่เลขศูนย์อยู่ผมก็เลยตัดสินใจเปลี่ยน อี ซี นะครับ เป็น อี เอ็น อี นะครับ เก้าสองหก นะครับ ผมตัดสินใจเปลี่ยนตัวใหม่นะครับเดี๋ยวเปลี่ยนตัวใหม่แล้วมาลอง test กันใหม่อีกทีนะครับ อ่า อ่าตอนนี้ผมเปลี่ยน อี ซี เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวจะประกอบเครื่องลอง test ดูนะครับ อ่าตอนนี้ประกอบเครื่องแล้วนะครับมา on กันดูนะครับ อ่าคีย์บอร์ดก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ มีคีย์บอร์ดใหม่เรียบร้อย ก็น่าจะปิดงานนะครับ โน้ตบุ๊ก Lenovo g สี่หกศูนย์ นะครับมาอาการเปิดไม่ติดนะครับ แกะดูบอร์ดสกปรกมากนะครับทำความสะอาดแล้ว ก็มีปัญหาตรงที่ คีย์บอร์ดค้างนะครับ คีย์บอร์ดเสียถอดคีย์บอร์ดออกก็ยังค้างเลขศูนย์อยู่นะครับก็ทำการเปลี่ยน อี ซี นะครับ ก็น่าจะปิดงานนะครับมีเปลี่ยน อี ซี เปลี่ยนคีย์บอร์ดแล้วก็ทำความสะอาดเครื่องนะครับ เราก็เช็คการทำงานของคีย์บอร์ดนะครับ ก็น่าจะโอเคนะครับ ปิดงานนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สวัสดีครับ